ผมก็กลัวโดนเหมือนกันผมก็ไม่อยากโดนว่ะ
ผมชักเริ่มจะไม่แน่ใจแล้วเนี่ย
ไอดีแล้วครับ วันนี้เราจะมาแบบ ไปเซิร์ฟซีคิงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะเข้าไปเซิร์ฟสี่คิงนะครับทุกคนแล้วแบบ ไปเล่น enter ครับ ไปถึงแล้วกด enter เลยแล้วเราก็จะไปหาคนแบบว่า เฮ้ยอาวุธปะวะ แกล้งฟอร์มเป็นโปรอะทุกคน โอเค แกล้งฟอร์มเป็นโปรอะโอเคจะหาขนาดไหนครับไปดูเดี๋ยวหาเซิร์ฟสี่คิงก่อน โอเคมีเซิร์ฟไหนให้เราเล่นบ้างวะ เซิร์ฟไหนให้เล่นบ้างวะคิงอ่ะ นี่ นี่เหมือนเคยเล่นแล้วอ่ะไม่เอาไม่เอา เอาไม่ได้ นี่ เอาแต่เราไปในเกมกันเลยว่าเป็นไงครับไปดูกันเลยทุกคน เอารุ่น enter ครับนี่มาละไอสัตว์ รุ่น enter ครับรุ่น enter โอเค G เพื่อ เพื่อ มามา โอเค หืมเบอร์ศูนย์ศูนย์กนกอาชีวะเคียนอยู่กนกอาชีวะนะครับ ชี้ไปโรงเรียนเอาเรื่องเนี่ยนะได้อยู่นะ <coughs> ไหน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 ขอดูหน่อยดิ ลองอาชากัน ไม่เจอคนเลยวะ เฮ้ยเสียงรถมาเสียงรถมาเสียงรถมา เฮ้ยอาร์สามสองเหรอ เฮ้ยอาร์สามสองเลยเหรอ อาร์สามสองเลยเหรอ บัตรดีสกินกนกปช กาชาทั่วไป คิดจะไปให้คนอื่นดีปะ มีปืนด้วยเหรอ บัตรทำงาน สีฟ้าป่ะ นี่ป่ะ ยังเติมป่ะวะเนี่ยเฮ้ย เหี้ยโรงเรียนออกไงน่ะ แล้วโรงเรียนออกไงน่ะ ไอ้รถใครอะ รถใครอะเอาใครดิ ไอ้นี่ไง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  เออฮัลโหลครับ
ครับผม
ฮัลโหลครับ พี่ชายมีอาวุธยังอะครับ
มีครับผม
ในในควักให้ดูหน่อยครับ พี่ชายอยากได้อาวุธไหมครับเดี๋ยวผมให้
อาวุธอะครับ
อยากได้อะไรอะครับ
มีอะไรบ้างอะผมขึ้นแค่ปวชสองเอง
ไม่เป็นไรผมมีผมมีกองชอให้เลยมีทุกอย่างอ่ะพี่ชายจะเอาปะล่ะ
มันโยนให้กันได้อะปวช
เดี๋ยวผมเอาเข้าตัวให้วันนี้ นี่ผมเอาเข้าตัวให้เอาปะล่ะ
ขายยังไงบ้างอะ
ไม่ขายเลยเอาแค่อันละร้อยสองร้อยพอ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวผมขอดูก่อนมีวุฒิอะไรบ้าง
อยากได้อะไรอ่ะผมรู้ชื่อหมดอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เสกของเหรอ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
มีมีของอ่ะมีของขายเหรอน่ะ
ใช่ครับอยากได้ปะล่ะ
อ๋อผมเตียวก็ได้แล้ว
อืมแต่ผมเอาให้แป๊บเดียวไอ้จะนานอะไรแป๊บเดียวเองเอาปะล่ะ
อ๋อทำไม่ฟรีเหรอ
ใช่ครับจะบอกแอดมินก็พอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอผมอยากได้สนับอ่ะ
อืม
จะบอกแอดมินนะล่ะจะบอกแอดมินนะล่ะ
จะบอกทำไม
พี่แกเล่นโปรป่ะนี่
เฮียไอ้เหี้ยเล่นโปรวะนี่
อยากได้หนับอ่ะอยากได้หนับอ่ะ
อยากได้จริงเปล่า
จริงดีครับผมอยากได้จริง
ไอดีอะไรครับ
อ๋อ หนึ่งแปดศูนย์อ่ะ
โอเคครับแป๊บนึงนะ
มันมันจะได้ไหมมันมันมัน มันจะแบบเกินไปเปล่าแบบผมก็กลัวโดนเหมือนกันผมก็ไม่อยากโดนว่ะ
ผมชักเริ่มจะไม่แน่ใจแล้วเนี่ย
ไอดีอะไรครับ
เพราะผมผมกลัวโดนว่ะผมกลัวโดนว่ะ
กลัวโดนทำไมไม่โดนหรอก <laughs> เอาหรือเปล่าครับตกลงยังไง
นี่นาย อันนี้นายกลองใจป่ะครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่นายกครับ ผมเพิ่งเข้ามาตะกี้นี่ enter มาเลยนะครับ อ๋อก็
เอาของมาจากไหนอ่ะ
อ๋อมาลองครับมาลองของเฉย
อ๋อจะเอาของให้ผมก็ได้
ๆใช่ครับ ไอ ดีอะไรเอ่ยมันมี ไอ ดี ตอนนี้ผมใกล้ๆผมมันมี ไอ ดี สองหกแปดกับหนึ่งแปดศูนย์พี่ดีอะไรหนึ่งแปดศูนย์ใช่ปะ
ครับ
โอเค
เอาให้กาชาผมเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ก็กาชาปกติเนี่ยครับ
ผมมาลองใจเฉยผมมาลองใจเฉยๆไอ้เชี่ยพวกนี้มันอันนี้อยู่นะ มันไม่มีใครแบบแตกตื่นแล้วแบบ เรียกแอดมินเหรอวะ มันต้องมีดิมันต้องมีดิ เออตอนนี้คือกูหาทางออกไม่ได้แล้วกูไปเกรียนพี่เขาละ เฮ้ยโรงเรียนมีทางออกจริงมั้ยนี่ เฮ้ย ออกไงวะเฮียโรงเรียนอะ อ๋อ อ๋อนี่ไง ไอ้ที่ถามคนหมดเลย เอาเฮียอาสองเกินแล้ว เอาใคร รถพังไอ้เหี้ย ฮัลโหลหนุ่ม ฮัลโหล
เขาบอกว่า
นี่เล่นมานานยังครับ
ไม่นานนานอยู่ครับนานอยู่ครับ
อ๋ออาวุธมีอาวุธยังครับ
มีแล้วครับ
เอาไหมครับเดี๋ยวผมให้
มันให้กันไม่ได้ดิ
เดี๋ยวผมเอาเข้าตัวให้
ทำไงอะ
ทำได้แล้วกันเอาไปละครับ
ไม่ดีกว่าครับ
โอเคครับ ผมไปละ โอ้โอ้ เนทีเนที มันจะมีใคร ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
อะไรนะครับ
อันนี้เล่นมานานยังครับ
เล่นมา
อ๋อ
ห้าวันแล้วครับ
อ๋อมีอาวุธยังครับ
มีสามอย่างครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีไม้กอล์ฟไม้เบส มาเชครับ
อยากได้อยากได้อาวุธเพิ่มไหมครับ
สวัสดีครับ
เออก็ ต้องหาของตีหรือไม่ก็ใช้เงิน โอ ซี ซื้อเลย
ผมผมไปด้วยได้ไหมครับ
อยากได้อยากได้อาวุธไหมนะผมเอาให้
ไม่อยากได้ครับ
เสียงคุ้นๆยังเลย
ผมหาฟาร์มเองดีกว่า
พี่เกมปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
โอเคครับ
อันนี้ใครอะครับ
อ๋ออ๋อผมวันนี้ครับลิงจักจักครับ
อ๋อ ใครครับลินจักจักคือใครไม่รู้จัก
อ๋อ อันนี้ชื่อเลยครับ
ชื่อเบ้ครับ เหี้ยใครก็ไม่รู้เบ้นี่ที่ใครวะเนี่ย
ครับ
คือมีอาวุธยังครับ มีอาวุธยังครับ
มีแล้วครับมีแล้ว
เอาอาวุธไหมครับแต่ผมเอาให้
อ๋อฮะผมผมมีแล้ว
เอาอีกไหมครับ
อยู่โรงเรียนไหนครับเนี่ย
เพิ่งกดเข้ามาตะกี้ครับเอาอาวุธไหมล่ะถามแค่นี้แหละ
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมจะเอาให้ไงอยากลองของ
ผมผมมีปากหลามอ่ะ
อยากได้อะไรได้สนับปะล่ะอยากลองของผมอยากลองของไงเอาปะล่ะ
อยากได้ครับอยากได้
โอเคผมเสกให้แป๊บนึง
ฮะ โปรปะครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ เอาเอาเอาไหมครับเอาไหมครับตกลงยังไง จะจอดคุยก่อนก็ได้เตรียมรับเผื่อแอดมินเห็น ฮัลโหลครับ
ครับผม
ลงรถได้ไหมครับ อ้าว
เอ๊ะ
กดลงแล้วลงแล้ว ตกลงเอาไหมครับ
โปรป่ะครับเนี่ยผมก็อยากได้นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
อยากใช่ครับ
พร้อมจะเสี่ยงไปด้วยกันใช่ไหมครับ
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
โอ้โอ้ผมไม่เอาก็ได้ครับอุ้ย
โอเคครับไปครับ
อุ้ย อะไรของพี่เนี่ยเกมเกมเอ้ย
แล้วไม่มีใครแบบอันนี้เลยวะแบบแจ้งแอดมินเลยวะ ไอ้เหี้ย คอนเทนต์เริ่มอันนี้นะไอ้เหี้ยไม่มีใครแจ้งแอดมินเลยหรอ น้องเอ้ย เปลี่ยนคอนเทนต์เลย ฮัลโหลหนุ่ม
ครับผม
สักยกไหมเราอ่ะ
ผมตายอยู่ครับ
ตายอยู่ทำไมยืนอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่ไม่ผมเข้าเกมมาใหม่ไงเมื่อกี้มันหลุด
อ๋อ
ตายอยู่ เฮลบูบอยนี่หว่า
จะเจอได้ทุกคนนะครับ เชื่อเชื่อให้เอากูให้เอากู
ไปตัดผมไหมหรือว่าไปไหนต่อ
ฮัลโหลครับ
คุณจะไปไหนอ่ะ
ครับพี่ชายว่าไง
อยากไฟอะครับอยากไฟอะ
ไปครับ ผมก็โรงเรียนคุณอ่ะคุณจะไปด้วยกันอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมผมหมัดได้หมดทุกคนนะครับในเซิร์ฟครับ เอาอ๋อโรงเรียนเดียวกันจบเลย พี่ชายสนใจไปตีไหมครับ
ที่ไหนครับ
ยังครับผม
เจอ
รอเพื่อนก่อน
อ๋อ
ผมอยู่กับน้องก่อนพี่
ได้ครับได้
ครับ
คนไปแอบอยู่ไหนหมดวะ เฮ้ย เออคือผมอยากเกิดนะครับเปิดผมหน่อยได้ไหมอะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับผมอยากเกิดอะครับผมช่วยช่วยช่วยเปิดผมหน่อยดิ
ไม่ครับ เลือดไม่มีอะครับ
อ๋อ อ่า ฮัลโหลโรงเรียนอะไรอะครับโรงเรียนอะไรอะ
อยู่กนกครับ
อ๋อโรงเรียนกับผมนะครับ
เดี๋ยวเรื่องโรงพยาบาลกัน
อ๋อ
ได้ครับ
ไม่บอกโรงเรียนเหรอโรงเรียนไหนมีอะไรอ๋อ เอาช่วย อ่ะ โอ้ยวับวับ เอาลงมาเนี่ย เฮ้ยโรงพยาบาลอยู่ไหนอ่ะ <coughs> มาว่ามาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอเค เอ๊ะ เอา เฮ้ยเพื่อนเรามาว่ะไปไหนกันอ่ะ เฮ้ย โรงเรียนล้างไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
เข้าไปหวดไปเลยไหมครับผมพร้อมแล้ว
ได้ครับได้เข้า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 ไปก่อนเลยครับ
ได้ครับ ไอ้เหี้ยแล้วกูไปไงอะ แล้วกูไปไงอะ เหี้ยแล้วกูไปไงอะ อ่ะงี้กูออกไงอะ อ่ะเลยครับรอเหี้ย เฮ้ เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะเฮีย เอาแม่งดิเฮียเอาแม่งดิ
เข้าไป
เอาแม่งดิ
อย่าเข้ามั่วอย่าเข้ามั่ว
เอาแม่งดิ เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เนี่ยหัวหัวเขียวอย่าเข้ามั่วดิ
เออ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  อ่ะเสร็จกูเสร็จกูแล้วก็กู เชี่ยกำลังจะบัฟกูเลยกูเด้งก่อน
ตายแล้วเผาฟรีด้วยเฮียตายกันถังไฟอ่ะ โง่เป็นลม
นี่บุกจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห กระจอกกันไปนะบางทีอ่ะ
เฮีย
จะมาทั้งทีช่วยมาเยอะหน่อยดิ
เฮ้ยเฮียนี่ใครวะกางเกงขาวอ่ะ ไอ้บาลอนไอ้บาลอนมึงไอ้บาลอนมึงยังอยู่ปะเนี่ย นอนตายอยู่เนี่ย พี่โค้ดพี่โค้ดเข้าอินมาอีกแล้ว
คิดอะไรก็ได้พี่อย่าคิดไปเอง
อี
คิดอะไรก็ได้ไงแต่อย่าคิดไปเอง
ไอ้เหี้ย
ยาฮูวิ่งเปิดอย่างดี วิ่งเปิดอย่างดีล่วงยางหมา
ไปไหนครับไปไหนครับ
กระโดดมาเสริมเว้ยกระโดดมาเสริมจอ มาชนเขาทำไม
แม่งยืนเกะกะที่ผาย
บัมบัม
ไอ้เหี้ยแล้วผมตีแล้วแม่งแล้วแม่งแล้วแม่งหลบพอดีอ่ะ เชี่ยโอมแล้วมึงจะมายืนทำไมเขาตีกันอยู่
คุยอะไรอะมึงไม่ได้เดี๋ยวกูขี่
ไอ้เหี้ยนี่คนเดิมปะเนี่ยพี่โค้ชใช่ป่ะ เฮ้ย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 
ดูคนนี่ควายกูขี่
กูจะเขกหน้ามึงอะมาดิ
เขกหน้ามึงควาย
กูจะเขกหน้ามึงไอ้ควาย เฮ้ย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 
เออเลื้อนนี่อ่ะมึงคุยเลยอ่ะ
เฮ้ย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 
มึงตัวประเทศมาไล่ควายบัมมันดิไอ้เหี้ย
บัมบัมมันดีบัมมันดี หนีดิลอยเหี้ยเลย เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงไปโรงพยาบาลกัน รถดับ มันจะเอากูปะนะจะเอากูปะนะ เออเฮ้ยมาเปล่ากูได้ทุกตัว เยี่ยมแทงคนไม่ใช่ชอบอ่ะ
ง้อ
หมัดเปล่าได้ทุกตัวครับจริงอ่ะเทศนะใครก็ได้
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดครับหุบปาก
จะไม่หุบอะครับ
แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะหมัดกับกูไหมอ่ะมึงกล้าไหมอ่ะไอ้เฮีย
แล้วคุณคุณกล้าต่อยผมเหรอครับคุณเชื่อคุณจะชนะผมเหรอครับ
ตายแล้วพูดได้ครับเนี่ยโห
ใช่ครับ ใช่ครับตายแล้วพูดได้ผมกดตัวเอ็นนะครับ
สลบสลบแล้วพูดได้ในสุดยอดเลยครับเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
เออครับ เออเลย
อะไรนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับว่า คืนนี้นะครับเป็นจะไม่ stream ใน YouTube แล้วนะครับ YouTube จะเป็นการทำคลิปลงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Nemo TV ด้วยนะครับ เป็นชื่อสุดหล่อ ซี เอช เหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันนะครับ